มีแบบเนี้ยเป็นดอกเป็นอย่างนี้ให้
ครับครับ
ให้พี่น้องเกษตรกร
และอย่างนี้อ่า เฮียสมพงษ์อัตราการฉีดฉีดยังไงครับใส่กี่ซีซี
คือ เราจะฉีดโสมแดงเนี่ยเราใส่ตัวนี้เข้าไป สองฝาต่อน้ำสองร้อยลิตร ตัวนี้เราแช่น้ำไว้ก่อนเลยก็ได้
ครับผม
เอาขวดเปล่าโสมแดงหลังจากเราใช้แล้วเนี่ย เราเอายาตัวเนี้ย
ครับผม
ซองอะมิโนเนี่ยเทใส่ขวดตัวฝาฝาแดงที่เราใช้หมดในขวดเปล่าแล้วก็เอาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ตั้งไว้เราก็มาใส่สองฝาลงเหมือนกัน ใส่ตัวนี้สองฝาแล้วก็เอาตัวนี้สองฝาเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ครับ
หลังจากฉีดไปแล้วสามวันพี่น้องเกษตรกรมาเดินดูได้เลยมันจะออกเป็นแบบนี้ให้พี่น้องเกษตรกรเห็น
ครับผม
เป็นถั่วเป็นแตงโมเป็นแตงกวาเนี่ย คือว่าได้ผลผลิตดี ลดต้นทุน
ครับ
พี่น้องเกษตรกรถ้ามีคนปลูกถั่วปลูกแตงอยากจะลองใช้ดูก็ผมแนะนำ อันนี้จากใจจริงเลยว่าผมใช้โสมแดงตลอดและให้ผลผลิตดี
ครับผม
ต้นทุนก็น้อย
ครับผม
การใช้จ่ายก็น้อยแล้วก็ได้ผลผลิตออกมาเหมือนที่ว่าพี่น้องเกษตรกรเห็นอย่างนี้คือว่า
ครับผม ครับ
เพิ่งเก็บได้สองวัน
โอ้โหดูดิครับนี่
สวย
โอ้โหดูฝักยาวครับ
พี่น้องเกษตรกรหลังจากที่ว่าคนไม่เคยใช้เนี่ย ต้องให้เอามาลองดูว่ามันเหมือนผมพูดไหม
ครับผม
ผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคนยากละแต่ว่าผม ก็ต้องตายเพราะโสมแดงเพราะว่าใช้แล้วมันดีเกินคาด
ครับ
ประหยัดต้นทุนเป็นแตงโมเป็นแตงกวาใช้ตัวนี้
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรไม่เคยใช้ลองใช้เลยครับ
ครับผม
ยืนยันจากผม
ครับ
สมพงษ์แฟนพันธุ์แท้จากโสมแดง
ครับผม
เป็นถั่วเป็นแตงกวาเป็นแตงโม เป็นหอม พี่น้องฉีดเลย
ครับ
เป็นบวบเป็นอะไรเนี่ย สวย
ครับ
ให้ดอกดีให้ผลผลิตดี คือเราเราลดการต้นทุนน้อยแล้วก็เราได้ผลผลิตมากสามอย่างเงี้ย
ครับโทษครับเยสมพงษ์แล้วอันเนี้ยเยสมพงษ์ต้องใช้ยายายืดยาอะไรต้องใช้ไหมไม่ต้องใช้เลย
ไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่ใส่นี่สองอย่างพออันนี้สองฝา
คือยายืดให้ฝักยงฝักยาวไม่ต้องใช้
ไม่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 ครับเนี่ยสองอย่างนี้พอพอแล้วเนี่ย
ก็คือ สรุปตรงนี้นี่คือช่วยได้ทุกอย่าง
ครับผมเนี่ยโสมแดงเนี่ยคือฝาแดงกับอะมิโนเนี่ย
ครับครับ
เป็นซองเนี่ยเราเราเทใส่
โอ้
ขวดขวดฝาแดงที่เราใช้หมดแล้วล่ะเราเอาใส่ไปหมดเลยแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วเขย่าเขย่าตั้งไว้กี่วันก็ไม่เป็นไรเราก็มาตวงสองฝาสองฝาใส่กับน้ำสองลิตร
ครับ ครับผม ครับ
หลังจากฉีดไปแล้วสามวันพี่น้องเกษตรกรเดินดูผลผลิตได้เลยมันจะออกดอกมันจะมีลูกให้เราเห็นมันจะ ทันตาเห็นสามวัน
แล้ว <coughs> แล้วอ่าถั่วฝักยาวเนี่ย ประมาณ ปลูกประมาณกี่วันที่มันจะออกดอกให้เราเห็น
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันก็คือเริ่มเก็บ
สี่สี่สิบห้าวันนี้คือเราเริ่มเก็บ
เริ่มเก็บตรงตีนผ้าตีนอะไรที่ว่ามันเป็นหัวดอกออกมาเราก็เริ่มยอยได้แล้วย้อนได้แล้วเนี่ยผมก็ตอนนี้มันสี่สิบเจ็ดวันแล้วผมเก็บไปเมื่อวาน
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ไม่แล้ว อ่าถั่วฝักยาวเนี่ยมันเริ่มออกดอก กี่วันมันถึงออกดอก
สี่สิบห้าวัน
สี่ไม่ไม่ไอ้สี่สิบห้าวันนี่คือเก็บ
สี่สิบห้าวันเนี่ยสี่สิบห้าวันนี่คือเก็บ
อ่า
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดวันเนี่ยมันจะเริ่มออกดอกให้เราเห็นแล้ว
อ๋อแล้วก็คือไม่กี่วันมันจะเก็บฝักได้
ครับ
อ๋อ
ถั่วฝักยาวเราลองใช้ตัวนี้มันเป็น อาหารเสริม
ครับผม
เปิดตาดอกที่ดีแล้วก็เนี่ย เปิดตาดอกที่ดีแล้วก็เป็นบำรุงพืช
ครับ
พวกนี้อายุมันสั้นเราต้องรีบให้เขากินให้อิ่ม
แล้ว แล้วทำไมเฮียสมพงษ์ถึงไม่กล้าใช้ฝาขาว
ใช้ฝาขาวไม่ได้ครับพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าถ้าใช้ฝาขาวมันจะขยายลูกมันจะโตมันจะเก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันครับ
เก็บไม่ทันเราต้องใช้ฝาแดงอย่างเดียว
เฮียสมพงษ์โดนมาแล้วครับเพราะเฮียสมพงษ์ก็คือสองคน เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันครับ
เลยไม่กล้าฉีดฝาขาวเพราะเคยเจอมาแล้วใช่ไหม
ฉีดฝาขาวไม่ได้ ครับ
เขาฉีดมาแล้วครับข้าวขวาขาวฉีดสองคนผมเนี่ยเก็บไม่ทันครับเสียหายก็เลยต้องถ้าเป็นถั่วเป็นแตง เฮียสมพงษ์จะเน้นโสมแดงครับผมแล้วอย่างดีนะครับ ครับผมชัดเจนนะครับก็ สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆครับจากคุณพี่สมพงษ์ แฟนพันธุ์แท้ครับ ใช้มา หลายไฟแล้วครับติดต่อยาว พูดเฮียสมพงษ์จะพูดคำเดียวว่า มันสุดยอดจริงๆครับผมและต้องขอขอบคุณบริษัทวอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิต โสมแดง
โสมแดงแตงดก
อาหารชูกำลังพืชมา ช่วยเกษตรกร
โสมแดง แตงดก
ตัวจริงครับครับผม
ชาติหวาน
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
กรอบ คนนั้นโชคดี
โสมแดง
รู้จักไม่รู้จน
รู้จักไม่รู้จนเอา เย้เยี่ยม